สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel ที่เคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Amily Offlane อันนี้เพื่อนๆก็ขอเข้ามานานแล้วนะครับว่าเออทำไมไม่เห็นพี่เล่นตัวนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาสายนี้เลยนะครับ สายแบบแรงๆไปเลยนะครับ เล่น Amily นี่
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ต้องสายแรงนะ ครับ คือมันจะเทียบถ้าเทียบกับลิงอ่ะเออลิงมันเร็วกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมีความอึดให้ด้วยนิดนึงนะใน fight นะครับโจโพโพพักพักวิแล้ว flicker สองทีแบบนี้เรียบร้อยครับเออลิงมันก็จะเน้นแบบโพกผ้าเข้าไปเลยเอมิลี่มันก็จะเน้นแบบสามารถรับให้เพื่อนได้นิดนิดเดียว ถ้าเราออกเป็นสาย damage แบบนี้นะครับ ผมต้องพูดได้ว่านิดเดียวจริง ๆ นะครับ ไม่ได้อวยตัวมันเลยนะครับ
Above all.
นิดเดียวจริง ๆ ถามว่าอึดมากไหมใน fight นั้นไม่นะครับ ทุกคนมันแรงหมดแล้ว ทุกคนมันฟาร์มแบบสิบคนน่ะเนี่ยใน map เนี้ยมันฟาร์มกันโหดหมดแล้วนะครับ ก็ของมันก็มีในช่วง late game คราวนี้มันก็แรงกันหมดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการเล่นนะครับเนี่ยยานอย่างเงี้ย late อย่างเงี้ยผมจะไปสู้มันล่ะไม่นะครับแบบเตะไม่ขี้เลยนะครับวันนี้ก็ rune คีสิบหกนะครับผมเอเวอรี่ rune คีสิบหกนะ ไม่ได้ใส่เป็น Rampage นะครับผม
I don't know much, but I know how to kill.
หิวเลือดไปแล้วจังหวะนี้เขาไม่มี flicker แล้ววันเดอร์เมนเรียบร้อยฮะ ติด slow แล้ว ติด slow แล้วเตะติดคือ หีเพื่อนจะเลือก โอ้ผมคิดว่า
Ally has been
ปาริกาบันเดอร์
Enemy has been defeated.
เออแต่ไม่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะครับก็ Dark Slayer ก็ดีละเออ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 
My burden
ก็ผลเสียหมดเลยนะครับถือแล้วก็เตะข้ามคือแบบนี้ได้นะครับแต่ก่อนผมไม่รู้แล้วก็แบบมีเพื่อนเพื่อนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าเอมิลี่มันสามารถทำได้นะครับ อ๋อ โอ้ โอ้โหแล้ว flicker ข้ามมาเลยครับลาก่อนวันเดอร์โมเมนต์ ลองได้ดู ว่าแต่ช็อตนี้ก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะ ป่า ใส่เลยครับเห็นหน้าแล้วก็แบบใส่เลย ลองมาครับเปิด ulti พร้อมคู่กันแบบนี้ คู่กันแบบนี้ ที่เราเหลือ skill แบบเตะอีกรอบนึงครับแต่ว่าเขาอยู่ในป้อมเนี่ยใกล้ป้อมมากกว่านี่ก็ไม่บวกดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของไอโอ้ย
Family above all.
item นะครับเอ่อมันจะมี คำถามว่า Omni Arms กับ cri เนี่ยออกอะไรก่อนนะครับถ้าในส่วนตรงนี้นะครับมาถึงในปัจจุบันเนี่ยผมจะออกเป็น Arcane Hammer ไอเขียวๆห้อยไว้ก่อนนะครับผมแล้วขึ้นสับไปเป็นเคลฟเซนติใหญ่เลยเออเพราะว่าตัวของมัน passive มันเตะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดวลเดี่ยวๆนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีหาร ก็แบบออกคลิมาก็เตะโคตรแรงเลยนะครับ ไว้ค่อยออก Omni Arms ต่อมาก็ได้ นั่นแน่พุ่มเล็กนี่พุ่มพุ่มเล็กตัวนี้นะครับ เคลียร์ตัวนี้ดีกว่า เพื่อน กดรวมตัวแล้วแล้วเขาโผล่มารู้ว่า รู้หรือไม่ ไล่หรือมือ มือหรือไม่ เรียบร้อยฮะ ตัวโผล่ นี่อย่าไปว่าเขาผมก็เปลี่ยนนะครับตัวโผล่พุ่มแบบนี้ ก็จ้า ฟิกถึงบ่ไม่น่าถึงนะครับแล้วก็ damage ยังยังไม่น่าปิดอ้อยได้ด้วยนะครับก็ยังเหนียว flicker มาดีกว่า เคลียร์กลางปล่อยเขากลับไปเลยครับ
Die in the shadows.
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์เลนอุ๊ย
Family above all.
ฮันแน่ เอาจริงบอลนี่ กูเตะ แบบนี้เตะให้สอง อุ้ย มันเดินจริงปะเนี่ยอ้อยแรงเกิน นี่ครับขึ้นไอ้เขียวๆ Arcane Hammer เขาเรียก Arcane Hammer นะครับ ขึ้นห้อยไว้ขึ้นห้อยไว้ มาเตะเอา หายแล้วแต่คือ ไม่ flicker อ้าวมี ulti ส่วนโอ้โหติดคือ ที่ก็อยู่ในช่วงกระบวนการเคลียร์เลนนะครับเกมตามเคลียร์เลน ดูสภาพแล้วก็
My
ห้าต่อสิบแปดนะครับ
is my strength.
อ้อยเดินเกมโคตรโหด แล้ว หุยจะมาฟื้บฟื้บได้มาห้าร้อยห้าสิบโอ้โหชัดดาวชัดดาว ชัดดาวแบบนี้ ถอยยาวครับ ที่ได้ว่ารวยกันเลยทีเดียวโอ้โหเงินพุ่งขึ้นที่หนึ่งนะครับ แต่ก็โอ้โหหยานก็เริ่มจะเกิดแล้วนะ เหลือแค่บาแลกนะครับ แต่ละเลนณตอนนี้เนี่ย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
แล้วมาแล้วครับเครฟเซนติริ ริใหญ่ นี่ผมก็ต้องรอเล่นจังหวะสวนเอานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะว่าเออมันมันจะแรงกว่านะถ้าติดคลีนะ วงเล็บใหญ่ๆด้วยนะครับถ้าติดคลีเออออกไอเทมแบบนี้จะแรงนะครับ
Above all.
แรงกว่า เปิดนี่ดูครับ สวนสวนนี่อะไร มันเหลือไว้ทำไมกระติ่งหนึ่งอะพี่ พี่จะเหลือไว้ทำอะไรนะน้อง โอ้โห ปั๊บดงปั๊บแดงก็มีติดพิษนะครับไม่ตาย อุตส่าห์เตะไม่ตาย
Live in the sun or die in the shadows.
นี่เสียหายเลยครับฟิกเกอร์ก็ ใช้ไปแล้ว แล้วเพื่อนเล่นได้ครับเหมือนหยานจะตายแล้วรอเตะสวนให้อีกทีแล้วเรียน่าล่วงไปเลยครับ หยาด ปาดกางเกงขาดเลยครับจังหวะนี้ อย่าให้มันมาถึงตัวผมอย่าให้มันมาถึงตัวผม อะไรฮิวแบบสวยๆเพื่อน แล้วเพื่อนเกี่ยวได้ครับ โอ้สวยงามจัด เป็นจังหวะสวนนะครับ นี่ก็เริ่มตีตื้นมาจาก แปดแปดแล้วนะแปดสิบห้านะครับตอนนี้สิบต่อยี่สิบ
My burden is my strength.
ตื้นตรงไหนวะ รอเลยเลยครับแล้วมีสลิมปลาหอกเข้าไปโดนแล้ว โหนมาทางนี้ ยัดปาดเรียบร้อยเรียกได้ว่าปิดตูด อย่าไปใจร้อนนะให้ให้เขาแบบใช้สกง skill ไปก่อน ว้าย อันนี้หลัง Dark Slayer เตะไม่ถึงนะครับก็เลยข้ามคืนไม่ได้
Both hate and love are weapons in my arsenal.
แล้วเรา มาข้างหน้าแทน มาเลยครับออมนิอาร์มลูกพ่อ ส่วนให้หนึ่ง ส่วนให้สองมาเลยครับ double kill อยู่กับเฮเลนไว้เนี่ย เนี่ยขึ้นเลยแบบขึ้นเลย จอยนี้มันต้องขึ้นบ้านเลย ไล่ไปก่อนครับไม่ฟาร์ม เก็บ buff ครับ อืมดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับก็ แยกย้ายดีกว่าแยกย้ายดีกว่าแล้วเราก็ มาขึ้นดาบแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเริ่มจะหา key item แล้ว คีย์ใหญ่ Omni Arm ดาบแดงนะครับ เตะปุ๊บข้ามเออ ถามว่าข้ามแบบนี้ข้ามมันดีไหมก็ถามว่าตัวมันก็ข้ามแบบนี้ยังไงก็ต้องใช้ flicker อยู่ดีถ้าเราไม่เห็นตัวศัตรูที่แบบแอบในพุ่มนะครับเออ ต้องรอดักแบบให้เขาเดินมาอย่างเดียวอะ
Live in the sun
เราค่อยไต่ข้ามพุ่มได้
or die in the shadows.
หุยหุย หุยแบบนี้ไม่เลนดีกว่า หรือถอยดีกว่าครับ น่าจะต้องเคลียร์เลนอย่างนี้ ไม่แยกย้าย โดนเขาสวบหมดเลย เช็คโอ้โหไม่มีเนี่ยครับ แล้วตอนนี้ถ้าถ้าดักอ้อยดีๆอ่ะเออ combo เดียวตอนนี้ตายนะครับ เกือบตายน่าจะเกือบตายต้องมีดาบแดงอ่ะ แต่ใกล้ได้แล้วอือเรียบร้อยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทกับดาบแดงถ้าออกไว้สองดาบคู่เลยนะ ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอินเทอร์ตี้กรอกเกิดนะครับตาม ปกติเลย
I don't know much, but I know how to kill.
โอ้โหไม่ให้ด้วย แล้วอติฟิกเกอร์ยัดใส่ครับตอนนี้เข้าสุดแน่นอนเข้าสุดโนทรง
Easy kill.
ฮึบเตะสวนโอ้โหจังหวะนี้ครึ่งหลอดก็หายครับ ยัด ไม่กันซีซี อะไรทีก็มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าน่าจะเพหรือเปล่านะครับ กูจะเกือบตาย แต่เคียวยังไม่ทำงานนะสำหรับอ้อยห้าวินาทีใครก็ได้สลิมอะไรก็ได้ ให้สลิมสลิมและสลิมสวยงามเตะเออชัดดาวอีกแล้ว ได้อยู่นะเพื่อน วิ่งวูแล้วหายเลย ดูดเลือด สไลด์มา เออมันต้องติดคีย์แบบนี้ โอ้โหไปหวั่นอยู่นะ เตะเมื่อกี้ไม่ติดต้องอีกทีเนี่ยครับถึงจะติด รู้สึกกลับมาเล่นแล้วก็ ตอนที่ผมเล่น Amily แบบ ตอนที่ทำคอนเทนต์แบบนั้นนะรู้สึกว่าคีดีกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นดวงด้วยอาจจะเป็นดวงด้วย แต่เคยติดดีกว่านี้นะสำหรับ Amily นะครับแค่เอา rune คีที่หกมาแล้วเคสสตินี่แหละเออผมรู้สึกว่ามันติดดีกว่านี้นะ โอเคอันนี้ผมเช็คพุ่มไว้ก่อนเผื่อแบบโดน snipe นะครับแย่ง Dark Slayer นี่ก็ฮาเลยนะ เออ
They won't know what hit them.
ไม่ข้าม ใครอยู่ในพุ่ม อ๋อแล้วจ่ายแบบนี้ใส่ดีครับและอย่างแรงครับผม เพื่อนรีบฮิวให้เลย โดนโอ้โหสลิม โดนอ้อยแน่นอนจังหวะนี้ อ้อยมันเก่งมากนะครับ เดินเกมโคตรโหดอะ ที่เสียเปรียบตั้งแต่ต้นเกม ตัวปัญหาเลยอ้อยนะครับ มัน nerf ตรงไหนวะตอนแรกก็แบบผมจะดีใจนะแบบเออ กูจะไม่เจออ้อยใน meta นี้แล้ว แม่งแรงเหมือนเดิม แล้วเพื่อนเกี่ยวได้ครับ ulti ใส่ ไม่ถึงว่ะ ใส่ อ้าวไม่ได้ทำอะไรเลยกูอ้าวจบแล้วอ้าว อย่างวะนะ
Live in the sun or die in the shadows.
ครั้งครับ สวยงามล่วง
Easy kill.
กูจะต้อง เข้าไป ส่วนโอ้โหติดขี้ไปสามพัน เมมอยู่